สวัสดีครับสำหรับตัวนี้ก็เป็น ตัวลดและเพิ่มโวลต์นะครับ สามารถที่จะลดโวลต์และเพิ่มโวลต์ได้ในตัวนะครับ ข้อดีของมันก็คือนะครับ เช่นนะครับ เรารับไฟเข้ามา 24 โวลต์ สามารถลดลงไปที่ 12 โวลต์ ในขณะเดียวกันถ้าไฟตกต่ำกว่า 22 โวลต์ มันก็สามารถที่จะเพิ่มขึ้นไปที่ 12 โวลต์ ให้ไฟมันคงที่นะครับ ตัวนี้ขนาด 10 แอมป์นะครับ รับไฟเข้าสูงสุดที่ 80 โวลต์นะครับสเปคของเขาก็คือ 70 โวลต์ แต่ว่า ตัวอุปกรณ์ มีระบบป้องกันไฟเกินได้ที่ นะครับ 80 โวลต์นะครับ ตอนนี้จะทดลองนะครับว่าคันนี้ขนาด 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์ก็คือ สามารถจ่ายโหลดได้ที่ 10 แอมป์นะครับ ตอนนี้ลองเอาไฟเข้าที่ 48 โวลต์นะครับ 48 โวลต์ แล้วก็ปรับลงมาเหลือ 13 โวลต์นะครับ ก็ลองวัดไฟเข้าให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ไฟเข้าที่ 47 โวลต์ แล้วก็ปรับออกที่ 13 โวลต์นะครับ แล้วก็จะทดลองจ่ายโหลดว่ามันสามารถดึงโหลดได้ 10 แอมป์จริงไหมนะครับ โดย อาจจะปรับโวลต์ลงมาจาก 48 โวลต์นะครับ ลงมาที่ 13 โวลต์ แล้วก็จ่ายกับอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มาเปิดเครื่องเสียงข้างล่างนี้นะครับ ครับ ตอนนี้มันออกที่ 13 โวลต์นะ แล้วก็แอมป์ยังไม่ออกนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้จ่ายโหลด ลองจ่ายโหลดเปิดนะครับ เปิด เครื่องสำรองไฟแล้วก็ ต่อเข้า เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงทำงานแล้วนะครับ 220 โวลต์นะ ตอนนี้ดูว่ามันดึงโหลดไป ที่ 22 แอมป์แล้วนะครับ 22 แอมป์ จับดูร้อนไหม จับดูก็ไม่ร้อนนะครับ ครับ ได้ถึง 23 แอมป์เลยนะครับเนี่ย ตัวเนี้ย ครับ สวัสดีครับ